สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกไฟล์เทมเพลตครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับจะเป็นเทมเพลต lower third สวยๆแบบนี้เลยนะครับทั้งหมดสามารถปรับแต่งได้เองครับไฟล์เทมเพลตในคลิปนี้ครับใช้ในโปรแกรม Premiere Pro นะครับแล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาที่มุมจอนะขึ้นมาเป็นช่วงๆนะครับเอารหัสทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาแตกไฟล์นะครับทำการแตกไฟล์ครับคลิกขวาแยกไฟล์ลงที่นี่ครับเอารหัสทั้งหมดที่ได้รวมกันแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับกดตกลงเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้พอเจอไฟล์แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับมาที่ Premiere Pro ครับเปลี่ยนแท็บ Workspace ตรงนี้ครับเป็นกราฟิกคำนี้นะกดไปเลยแล้วก็ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนครับสำหรับใครที่ใช้โปรแกรม Premiere Pro เวอร์ชัน2019-2020 เนี่ยใช้ไฟล์บนครับแล้วก็ถ้าเกิดใครใช้ 2021 ขึ้นไปเนี่ย 2021 22 23 24 25 อะไรเงี้ยให้ใช้ไฟล์นี้นะครับของผมเนี่ยตอนนี้ผมใช้ 2023 นะครับผมก็ลากมาใส่ในนี้ลากแค่ไฟล์เดียวพอนะครับแล้วก็ทำการเลื่อนหานะครับมันจะชื่อว่า Lower Third นะครับนี่ครับ Lower Third ตัวนี้วิธีการใช้งานก็คือเดี๋ยวลากลงมาที่ไทม์ไลน์ได้เลยนะลากมาอย่างนี้เลยลากลงไว้ที่ไทม์ไลน์อย่างนี้แล้วก็ให้เพื่อนกดที่ตัวเทมเพลตตัวนี้ครับมันจะเด้งมาที่แถบ Edit ตรงนี้นะเดี๋ยวผมเลื่อนลงล่างหน่อยจะได้เห็นชัดๆอย่างนี้นะมาถึงก็เปลี่ยนข้อความอะไรอย่างนี้ได้เลยนะเปลี่ยนข้อความเปลี่ยนฟอนต์ปรับขนาดความห่างบรรทัดอย่างเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่ามันสามารถพิมพ์ได้หลายบรรทัดนะเพื่อนๆก็พิมพ์กี่บรรทัดก็พิมพ์ไปได้เลยแล้วก็อ่ะอย่างเงี้ยพิมพ์หลายบรรทัดใช่ป่ะแล้วก็เลื่อนความห่างนี้ได้ แล้วเราก็อาจจะเลื่อนตำแหน่งขึ้นลงอย่างเงี้ยดูนะ นี่อย่างงี้ขึ้นลงงี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนสีข้อความตำแหน่งข้อความนะแล้วก็ข้อความที่2เนี่ยก็คือข้อความที่มันเป็นตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นข้อความอะไรก็ได้เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดความห่างบรรทัดอะไรเงี้ยมันก็สามารถพิมพ์ได้หลายบรรทัดอีกเหมือนกันนะแล้วก็สีข้อความเนี่ยสีข้อความก็เปลี่ยนได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูแล้วกันเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วกันแนวนี้ลองดูแนวนี้แล้วก็ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแนวนี้ให้หมดเลย แล้วก็ ตำแหน่งข้อความก็เลื่อนได้นะครับนี่ครับอย่างนี้นะ เลื่อนอย่างนี้ แล้วก็สีพื้นหลังเนี่ยก็เปลี่ยนได้นี่สีพื้นหลังผมจะเอามาลองดูดสีนี้ดูว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ความโปร่งพื้นหลังครับนี่ครับถ้าเกิดแบบเข้มมากๆเนี่ยมันก็จะไปกวนกับตัวข้อความนะเพื่อนๆก็ลองปรับแต่งกันดูนะหรือเราอาจจะใช้สีพื้นหลังเนี่ยเป็นสีขาวก็ได้อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ ปรับพื้นหลังตรงนี้เพื่อนๆลองเปิดลงมาดูนะ ความห่างเส้นเนี่ยปรับดูความห่างเส้นเนี่ยคือตอนนี้ไอ้เส้น background เนี่ยมันเป็นเหมือนลายเส้นๆน่ะมันเป็นเหมือนลายเส้นๆลองซูมเข้ามาดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองปรับความห่างดูเห็นไหม ความห่างเนี่ยเห็นไหมผมซูมให้ดูนะแล้วก็ทิศทางเนี่ยมันสามารถหมุนได้อย่างเงี้ยเห็นไหมทิศทางมันหมุนได้แล้วก็ขนาดเส้นเราอยากได้เส้นเล็กเส้นใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ย นี่ขนาดเส้นนี่ซูมออกแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นความกว้างนี่ครับความกว้างแล้วก็ความสูงเราอยากได้สูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่เราลองปรับกันดูนี่ ผมจะเอาสักประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ไอ้ข้อความเนี่ยผมเลื่อนลงมาหน่อยนี่จัดปรับแต่งกันได้หมดแล้วก็สีเส้นมุมสีเส้นมุมก็คือสีไอ้ตรงเนี้ยเส้นมุมเราเอาไปดูดสีด้านบนดีกว่านี่ แล้วก็ขนาดเส้นมุมก็คือขนาดของไอ้เส้นมุมนี่แหละความยาวเส้นมุมนี่ความยาวเส้นมุมก็ยังมีอ่ะ ธรรมดาที่ไหนความห่างนี่ความห่างนี่เราอยากให้มันอยู่ข้างในไหมหรืออยากให้อยู่ขอบพอดีหรืออยากให้มันห่างออกไปหน่อยนึงอย่างเงี้ยเดี๋ยวดิ อ๋อ เฮ้ยเท่เท่แล้วก็ความเรืองแสงนี่ถ้าเกิดกดตรงนี้เนี่ยมันจะมีแบบความเรืองแสงด้วย <laughs> เป็นไง ไม่ธรรมดาพอปรับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆทำการเลื่อนวางตำแหน่งที่เราแบบต้องการอะเราอยากจะวางมันตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยเราก็วางตามตำแหน่งที่ต้องการอันนี้มันก็จะเป็นแบบออกแนว lower third ครับนี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ ลอง play ดูคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตอนออกเนี่ยมันก็มีปกตินะเพื่อนๆสามารถดึงยืดหดได้เลยนะเราแบบอยากให้มันขึ้นแป๊บเดียวอ่ะแล้วก็หดมันเข้ามาหรืออยากให้มันขึ้นนานๆเงี้ยเราก็ยืดมันออกไปอย่างเงี้ยดึงมันออกไปมันก็จะขึ้นนานตามที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวผมเปิดตัวที่ผมปรับแต่งให้เพื่อนๆดูสักเล็กน้อยแล้วกันนะอันนี้ปรับแต่งคร่าวๆนี่ประมาณนี้ ปรับแต่งคร่าวๆเนาะตอนออกก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ตอนออกลองไปปรับแต่งปรับเล่นกันดูได้ครับสำหรับเทมเพลตในเวอร์ชันนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมนะผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆสามารถอุดหนุนเทมเพลตของผมได้นะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตผมนะครับดูวิดีโอแนะนำที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ